สนับสนุนโดย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ข่าวท้องถิ่นกับสำนักข่าว GTV News ประจำวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2568 ค่ะ พบกับดิฉัน จุธามาศเพชรอยู่ เรามาเริ่มข่าวแรกกันเลยค่ะ ผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เปิดงานคอนเสิร์ตความสุขบนผืนทรายตอนเปิดประตูรักสู่ภาคใต้ค่ะ เมื่อเวลา 18:30 น.วันเสาร์ที่ 22 กุมภาพันธ์ 2568 ที่บริเวณตลาดลงเลหาด300ยอดหมู่ 5 ตำบล300ยอด อำเภอ300ยอด จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นายสิทธิชัยสวัสดิ์แสน ผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เดินทางมาเป็นประธานเปิดงานคอนเสิร์ตความสุขบนผืนทราย ตอนเปิดประตูรักสู่ภาคใต้ มีแขกผู้มีเกียรติร่วมในพิธีเปิด พร้อมด้วยนักท่องเที่ยวและประชาชนทั่วไปที่เดินทางมาชมคอนเสิร์ตเป็นจำนวนมาก สำหรับการจัดงานในครั้งนี้จัดขึ้นโดยองค์การบริหารส่วนตำบล300ยอดร่วมกับชมรม CSR เพื่อการท่องเที่ยวตำบล300ยอด กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ผู้นำชุมชน ผู้ประกอบการโรงแรม ร้านค้า และประชาชนในพื้นที่ โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ทั้งนี้เพื่อเป็นการส่งเสริมและกระตุ้นการท่องเที่ยวในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เพิ่มรายได้ให้กับชุมชนในพื้นที่ และให้เป็นที่รู้จักแก่นักท่องเที่ยวอย่างกว้างขวาง จึงได้มีการจัดงานคอนเสิร์ตความสุขบนผืนทรายต่อเนื่องเป็นปีที่ 2 ติดต่อกัน ตามนโยบายของผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ประจวบต้องไปต่อ Next Move ประจวบ ในการจัดงานครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนงบประมาณทั้งหมดจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ให้สอดคล้องกับแผนพัฒนาจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ 5 ปี ปี 2566 ถึง 2570 ยุทธศาสตร์การพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญและแหล่งท่องเที่ยวชุมชน ให้เข้าสู่ตลาดท่องเที่ยวคุณภาพ สร้างความโดดเด่นบนพื้นฐานเอกลักษณ์ของจังหวัดสู่นานาชาติ โดยเฉพาะหาด300ยอดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีเอกลักษณ์ ทั้งทัศนียภาพทางธรรมชาติที่สวยงาม หาดทรายขาวสะอาด สายธารน้ำใส รวมถึงวิถีชีวิตและวัฒนธรรมอันเป็นเอกลักษณ์ของชุมชน งานในวันนี้จึงเป็นการสะท้อนถึงเสน่ห์ของ300ยอด ที่พร้อมจะต้อนรับนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกสารทิศ ซึ่งในวันนี้มีวงดนตรีถึง 6 วง ที่จะมามอบความบันเทิงและความสนุกสนานให้กับผู้ที่มาเที่ยวในวันนี้อย่างแน่นอน ซึ่งบรรยากาศในงานนั้นนักท่องเที่ยวมากันแบบหลากหลาย ทั้งหอบหิ้วโต๊ะสนามมาตั้งหน้าเวที และริมทะเลพร้อมกับนำอาหารที่แม่ค้ามาตั้งร้านขายที่ตลาดลงเล และเมื่อคอนเสิร์ตเริ่มขึ้นทุกคนต่างร่วมร้องเพลงและเต้นกันอย่างสนุกสนาน สร้างสีสันให้กับงานได้เป็นอย่างมาก ถึงแม้ในช่วงท้ายคอนเสิร์ตจะมีฝนตกลงมาก็ยังกางร่มเต้นกันอย่างสนุกสนาน นักธุรกิจหัวหินคว้ารางวัล Hot Magazine Women Inspire Award ค่ะ คุณพลอยไพลินไรซิงซาวบุตรสาวคุณพิกุลการกิจเกียนคุณหยก ผู้บริหาร PKK บริษัทพิกุลการดีเวลลอปเมนต์นักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์เมืองหัวหินและคณะกรรมการฝ่ายกิจกรรมพิเศษ ชมรมหัวหินวูเมนคลับได้เป็นตัวแทนคุณแม่ร่วมงานฉลองครบรอบ 12 ปี 12 Year Anniversary Hot Magazine Award ที่โรงแรมอมารีหัวหินช่วงค่ำวันที่ 23 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา และขึ้นรับถ้วยรางวัล Rose Gold Hot Magazine Women Inspire Award สุภาพสตรีที่เป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ ซึ่งคุณพลอยไพลินรู้สึกภูมิใจกับรางวัลอันทรงเกียรติที่ Hot Magazine มอบให้กับคุณแม่ของเธอ ซึ่งคุณแม่ของเธอไม่ได้มารับด้วยตนเอง เนื่องจากคุณแม่เดินทางไปทำธุรกิจด้านอสังหาริมทรัพย์ที่จังหวัดอุดรธานีที่เป็นอีกแห่งหนึ่ง ที่อยู่ในความดูแลของ PKK พิกุลการดีเวลลอปเมนต์ควบคู่ไปกับธุรกิจอสังหาริมทรัพย์เมืองหัวหิน คุณพลอยไพรินไรซิงซาวกล่าวว่า นอกจากการทำธุรกิจด้านอสังหาริมทรัพย์ของคุณแม่ โดยมีคุณพ่อไลซิงซาวคุณพ่อ เป็นกำลังใจให้คุณแม่ในการบริหารธุรกิจด้านอสังหาริมทรัพย์ จนประสบความสำเร็จและคว้ารางวัลอันทรงเกียรตินี้ คุณแม่ยังคอยช่วยเหลือสังคมไม่ว่าจะเป็นการบริจาคเงินบริจาคสิ่งของให้กับผู้ยากไร้ หรือการจัดเลี้ยงอาหารกลางวันไปตามโรงเรียนในถิ่นทุรกันดารหรือการบริจาคอาหารให้กับน้องหมาน้องแมว ตามสถานที่ดูและสัตว์เลี้ยงจรจัดมาอย่างต่อเนื่อง จึงเป็นที่มาของการที่คุณแม่ได้รับรางวัล Hot Magazine Women Inspire Award รางวัลสุภาพสตรีที่เป็นแรงบันดาลใจ เป็นบุคคลที่มีประสบการณ์ในการใช้ชีวิตที่น่าชื่นชม สามารถบอกเล่าประสบการณ์ชีวิตให้เป็นบทเรียนแก่บุคคลทั่วไปได้ เป็นสุภาพสตรีที่ดีพร้อมด้วยรูปลักษณ์ความสามารถเป็นบุคคลต้นแบบให้แก่ผู้ที่ได้พบเห็น เพราะมีผลงานทางด้านธุรกิจส่วนตัวที่ประสบความสำเร็จในปีนี้และปีต่อๆไปอีกด้วย
วันนี้นะคะก็ได้เป็นเกียรติมางาน Hot Magazine นะคะแทนคุณแม่ค่ะขึ้นรับรางวัลก็คือรางวัลที่คุณแม่ได้นะคะ ก็คือ Women Inspired Award ค่ะ แล้วก็รู้สึกภูมิใจในตัวของคุณแม่มาก ๆ เลยค่ะตอนนี้คุณแม่เปิดบริษัทพิกุลการ Develop อยู่ที่หัวหินค่ะ เป็นเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์อยู่ที่หัวหินแล้วก็อุดรค่ะ ในเรื่องนี้คุณแม่ทำเยอะแยะมากเลยค่ะ เกี่ยวกับการแจกอาหาร แจกเสื้อผ้าให้กับเด็กยากไร้หรือว่าคนที่ยากไร้แล้วก็น้องหมาที่จรจัดค่ะ คุณแม่เป็นคนที่ชอบทำบุญมาก ๆ ค่ะ
และทั้งหมดนี้นะคะคือสถานการณ์ข่าวประจำวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามการรายงานข่าวได้ใหม่ในทุกวัน ผ่านทางช่อง4เจียนตึงเคเบิลทีวีหรือทางโซเชียลต่างๆ ได้ที่เพจ Facebook Instagram YouTube และ TikTok ได้ที่ GTV New Cable TV หรือติดต่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ได้ที่บริษัทเคเบิลหัวหินจำกัด โทร 062-965-2444 สำหรับวันนี้ดิฉันจุฑามาศเพชรอยู่ต้องขอลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ